สวัสดีค่ะ ช่องยายวัน พัทยาชาแนลนะคะ วันนี้เรามา ฟังเพลงเพราะๆนะคะ จากหนุ่มฝั่งซ้ายสาวแหล่บ้านนา น้องโตรินวงภักดี และน้องคำแคนณัฐพลนะคะ เก็บตกงาน Big Mountain Festival 2024 นะคะ 2024 นะคะ สนุกสนานนะคะ ผู้ชมพี่ๆน้องๆนะคะ เต้นแดนกระจายนะคะ ยังไงก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ วงระเบียบวาทะศิลป์เอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจ PR เพจใหม่ของพ่อเอ๊ะนะคะ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้กับ เอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจ PR แล้วก็ยายวัน พัทยาชาแนลด้วยนะคะ เต้ยลาหน้าห้านม่วนม่วนจากงานบิ๊กเม้าเท่นนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
หวังประคองความฮักให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ หรือที่ว่าอายยากจนคนบ่ มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งค่าดองแพงอายพอจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ บินหาน้ำตับเบนเพนเสียงมาแล้ว มวนบลา
ได้มาพบคนงามคือสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากน้องฝากไว้ที่โปรดสงสารปานีและเห็นใจ
อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ หรือที่ว่าอายยากจนคนบ่ มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งค่าดองแพงอายพร้อมจะไไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ